ขายของแคปซูลนอกจากจะช่วยเรื่องของเอ่อในเรื่องของการที่แพ้พิษฉับพลันกินกุ้งแล้วแพ้แต่คำแนะนำเนาะเวลาแพ้อะไรก็แล้วแต่เหมือนเหมือนที่ครูอยากแนะนำน้อยอะค่ะ แต่ก็อย่างว่าแหละถ้าแบบแบบน้อยก็กินแคปซูลเนาะช่วยทันทีก็โอเคได้อยู่แต่โดยส่วนใหญ่ครูอยากให้กินตัวนี้ขับพิษออกซะนะคะสองสามซองใส่ไปเลยค่ะถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าคุณแพ้มากตาลืมไม่ขึ้นอยากจะอาเจียนแต่อาเจียนไม่ออกหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกแพ้อะไรก็ไม่รู้นะคะแพ้เกสรดอกไม้สามสองหนึ่งจักรวาลอยู่ข้างเราแพ้เกสรดอกไม้หรือปวดท้องประจำเดือนอย่างรุนแรงปวดไมเกรนอย่างรุนแรงยาเอาไม่อยู่หรือปวดท้องรุนแรงไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรคือใช้คำว่ารุนแรงอะค่ะรุนแรงหมายถึงว่าเกิดขึ้นรวดเร็วแบบนี้ให้คุณรีบชงชาอย่าใส่น้ำเยอะใส่น้ำเท่าแก้วชาเล็กๆพอแล้วใส่ชาไปสองซอง คุณรู้ไหมว่ามันจะขับพิษเฉียบพลันมันจะขับทางหนึ่งอุจจาระมันจะทำให้คุณท้องถ่ายท้องสองมันจะทำให้คุณอาเจียน นะคะมันจะขับพิษได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นนะคะวิธีการล้างพิษที่ถูกต้องคุณต้องอัดไปสองสามซอง ใครนะที่มาเล่าให้ครูฟังว่าสามีอัดทีสี่หรือห้าซองอะค่ะตอนนั้นสามีเป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไรมาไม่รู้นะคะสามีอ้วนมากแพ้อย่างรุนแรงเลยแล้วอัดให้สามีประมาณสี่หรือห้าซองไม่ถึงชั่วโมงค่ะสามีหายเป็นปกติเลยนะคะไม่รู้ใครลืมอีกแล้วนะคะ อ๋อใช่ไหมคะอ่านะครูอ่านของน้อยไม่ทันนะคะนี่แหละเพราะฉะนั้นนะคะครูอยากจะบอกคุณนะคะว่าครูอยู่ตรงนี้ รายละเอียดของสินค้าครูค่ะ